ทำไมน้ำโมต้องเช็ดคะ
เปียกหมด
เพราะว่าใครทำ
น้ำมัน
น้ำโมทำอะไร
ไว้เช็ด
น้ำโมทำน้ำหกใช่ไหมคะ
น้ำหกเลอะเทอะ
น้ำหกเลอะเทอะ คุณน้าบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเล่น พอมันเปียกน้ำโมก็ต้องเช็ดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก
ใช่
อืม ดีมาก
เช็ดบอก
อีกตัวนะ มานี่มา ตัวนี้ด้วย
โอเค
โอเค
นะ
นี่แหละ ถ้าไม่อยากเช็ดก็ต้องไม่ทำน้ำหกนะคะ โอเคไหม น้ำโมเป็นคนทำใช่ไหม
ทำ
รับผิดชอบ <laughs> สะอาดหรือยัง
ให้อย่างแท่งกัน
แห้งยัง แห้งแล้ว แห้งแล้วก็เสร็จแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ มันดูบอก
อือหือ
มันดีกว่า